ในเกม Street Fighter 6 เนี่ยจะมีบางคอมโบนะครับที่สามารถใช้ได้เฉพาะเวลาที่อีกฝั่งนั่งเท่านั้น อย่างเช่นคอมโบนี้ เห็นว่างัดไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าอีกฝั่งนั่ง งัดได้ทันทีนะครับ ซึ่งคอมโบแบบนี้เราต้องฝึก confirm นะว่าโดนตอนนั่งหรือตอนยืน เราต้องอัดหรือว่า record ให้บอทเนี่ยนั่งรัวๆ แต่ว่าเราจะมั่นใจได้ไงว่าบอทเนี่ยนั่งครึ่งหนึ่งยืนครึ่งหนึ่งใช่ไหมเราต้องการให้มันเป็น 50-50 นะครับ ไม่ยากครับ เปิด input history ของบอทก่อนนะครับ เราจะได้รู้ว่าเราอัดถูกต้องหรือเปล่าเนาะ แล้วก็ไปที่หน้า record ครับ แล้วปรับให้ record trigger เนี่ยเป็น on input ก็คือให้มันเริ่มอัดตอนเราเริ่มกดปุ่มนั่นเองนะครับ แล้วเราก็กดอัดกดลงครับ1เฟรม แล้วก็ปล่อย1เฟรมให้มันยืน รวมเป็น2เฟรมเนาะ ถ้าเยอะกว่านี้คือไม่ได้นะครับ อันนี้2เฟรม แล้วก็มาเช็คว่าเราลง1เฟรมหรือเปล่า ถ้าลง1เฟรมแสดงว่าเฟรมต่อไปเป็นยืน พอเรากด play ปั๊บบอทเนี่ยจะอยู่กึ่งกลางนะครับ ระหว่างนั่งกับยืน ทำให้เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันนั่งหรือยืนจนกว่าเราจะกดเตะออกไปนะ ทำให้เราแบบได้ฝึก confirm นะครับ